เราต้องเจาะเลือดนะคะ แล้วก็ตรวจทุกสามเดือน ตอนนี้อยู่ที่นิโตรี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราอาจจะไปที่ HOME CENTER ต่อ จานไม้อ่ะชอบมากเลยอ่ะ กระเป๋าเหมือนของไทยเลยนะคะ คือเนี่ยอยากได้แบบนี้มานานแล้ว แต่ว่ายังไม่เห็นมีที่ไหนขายนะคะ เอาไปกวาดใบไม้
までね。うん。最後で。
นี่คือเซตที่ไว้ใช้ยามที่เกิดภัยพิบัตินะคะ ซึ่งทุกบ้านนะคะควรจะมีเนาะยังมีคราบสติกเกอร์อยู่ ที่เคยทำแล้วใช้ได้ก็คือ มีคนถามมานะคะว่าเก็บถุงมือยังไง คือยังไม่มีอาการบวมไม่มีอาการอะไรนะคะ คือมันวันนี้มาฟังผลตรวจเลือดนะคะ พี่โยจะโอเคไหม
ได้ได้今日はちくないから。
ไม่ใช่แบบว่าเค้กค่ะจะดีไหม เค้กเขาเค้กกระโดกะ
うん、大丈夫です。
กินขนมเยอะนะ
大丈夫。
เดี๋ยวเรามาดูกัน
平気平気。
คือพี่โยจะต้องเจาะเลือดนะคะ แล้วก็ตรวจทุกสามเดือนหลังจากที่เคยตรวจพบไขมันเกาะตับ แล้วก็หายแล้วล่ะเมื่อประมาณสองปีก่อนลดน้ำหนักลงมาก็ดีขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็กินยาเรื่องคอเลสเตอรอลอยู่ แล้วก็ต้องมาฟังผลนะคะวันนี้นะคะก็เดี๋ยวตอนค่ำมกจะต้องไปฉีดวัคซีนรอบที่สอง หลังจากพี่โยหาหมอเสร็จแล้วนะคะ ก็ผลตรวจไม่มีปัญหาอะไร ก็เลยมาเดินตอนนี้อยู่ที่นิโตรี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราอาจจะไปที่ HOME CENTER ต่อนะคะ ตอนนี้ฮิตมากนะคะกับจาน จานไม้อ่ะชอบมากเลยอ่ะ บางอ่ะ ช่วงนี้เข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ ก็จะมี นี่ ใช้ห้องโทนสีเนี้ยสวย
枕。
枕、うん、枕のカバー寒くない。
うーん、新しく。
ちっちゃい。
うーん、
ちっちゃい。
何のためのボール投げて遊ぶみたい。キッズボール。
本当？
うん。ほら、
ああ、そう。
ボール、キッズボール。
เอาไว้โยนนะคะ
子供用の。
เพื่อ อ๋อ อ๋อ มันมุมเด็กเนาะ อันนี้นี่ไง
ほいほい、ほいほい。ある、向こうにある、向こうに。向こうに。
<laughs> จะใช้ของเด็ก <chuckles> นี่อยู่มุม มุมเด็ก <chuckles> อีกอย่างหนึ่งที่เรากำลังหาซื้อนะคะ ก็คือที่รองนั่งนั่นเอง ไว้นี่ก่อน อุ๊ย อุ๊ย อันนี้คืออะไรเทฮัมปัสสึเหรอ โอ้あ、低反はすごい柔らかいね。
うん。
後半は硬いでしょ？
うん。
โอ้ อันนี้มีแบบว่าเป็น อันนี้ อ๋อ เป็นบีดอีกแล้วอ่ะ เนี่ย นี่ไม่ใช่ โมโกโมโก
これ違う。これだけ。
เอ๊ะ少ないนี่ เนี่ย อืม <chuckles> กระเป๋าเหมือนของไทยเลยนะคะ ตลาดน้ำ
あ、ブーツホルダーか。
あ、ブーツか。
うん。
อ๋อ ให้ดูอันนี้นะคะ คือตัวเขาเรียกว่ากระบวยปะ กระบวยปะ เออ มันมีตัวเลขนะคะ ก็คือเป็นช้อนตวงได้เลย คือเนี่ยอยากได้แบบนี้มานานแล้ว แต่ว่ายังไม่เห็นมีที่ไหนขายนะคะ ตอนนี้นิโตริมีขายแล้วนะคะ ก็จะตวงได้ถ้า สิบห้า มิลลิลิตร ก็เท่ากับ อ่า หนึ่ง หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้กระบวยเล็กนะคะ ก็เป็น หนึ่งช้อนโต๊ะกับสองช้อนโต๊ะ อ๋อ ดีมากเลยค่ะ อันนี้ อันนี้น่ารักจัง เป็นไม้ โอ้ อันนี้เอาไว้ปอกกีวีนะคะ ช่วงตอนนี้คือใช้มีดปอกนะคะ ปอกเปลือกให้พี่โยนะคะ ถ้าอันนี้มันดีหรือจริงเปล่า ฟรึดออกมาแบบนี้เลย ต้องลอง อันนี้ราคาอยู่ที่ อ่า หกร้อยเยนนะคะ ประมาณสองร้อยบาท ส่วนกระบวยนะคะ อยู่ที่ หกสิบ บาท กับหนึ่งร้อยนะคะ กระบวยเล็ก อันใหญ่อันนี้เราซื้อไปแล้วด้วยเหมือนกัน พี่โยหายไปเลย หม้อก็สวยนะ หม้อดูสิ สวยงามたい焼きあります。
うん。
うお、なにこれ、野菜。食べれそう。เนี่ย なんか美味しそう。น่ากินมากนะคะ ใบผักอันนั้น
ゲストイタリア野菜。
อืมมีจิตใจเฮาส์
あ、ハウスだとワクチン来たの置いと、あ、ダメだ、これも。
聞く。
うん。あのね、地中、あのね、ヒーターとか置いとかないと無理。
あ、そう。
うん、無理。
くるむだけではダメ。
だって、十何度以下だとダメだもん、死んじゃうもん。
อืม พี่โยคะ จะซื้ออันนี้นะ ชิคุมะ เจ็ดร้อย
熊手
อืม ใช่ เอาไปกวาดใบไม้
熊手ね。うん。最後でいいね。
ใส่กวาดนะคะ忘れないでね。
熊手。
これすごい。昔はなんか、竹
プラスチックの。
うん、今プラスチックになっちゃって。どっちがいいでしょう。あ、んすごいじゃん。本当？これ本当なら、ถ้ามันกวาดได้จริงเราก็ไม่ต้องใช้
えー。えー。
นะ 嘘、嘘っぽい。เขาไม่เชื่อ อ๋อ ปรับระดับได้
ああ、広がるっていうことか。
หลักๆที่มาซื้อของที่ HOME CENTER ก็จะเป็นพวกน้ำยาล้างจาน น้ำยาทำความสะอาดนะคะ อืม มาจิก้า แต่ว่าไม่ใช่อัน อันนี้คือน้ำยาทำความสะอาดวอลเปเปอร์นะคะ คือวอลเปเปอร์ในครัวตัวเนี้ยมันมีคราบน้ำมันกระเด็น เราเช็ดก็ไม่ออกนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะลองใช้อันนี้ดูใส่รองเท้าใหม่แล้วเจ็บเท้า
まだあれだね、やっぱね、
辛い。
硬いから、は履いて慣らしていかないと。
柔らかくしないと。
うん。うん、
<laughs> พี่โย พี่โยดูนี่สิ สำเนียงรักเวง
シャムちゃんどうせ買っても済まないんだよ。
หายหรือยัง
シャムちゃんはこっちのが好きなんだ。段ボールのが。いいな。そんなないやにゃいや。段ボールが欲しいんだ。それかあの、水槽がいい。
นี่คือเซตที่ไว้ใช้ยามที่เกิดภัยพิบัตินะคะ ซึ่งทุกบ้านนะคะควรจะมีเนาะ ก็จะมีอันนี้ในหนึ่งกระเป๋านี้นะคะ ก็จะมีแผ่น มีอะไรไว้ไว้ใส่น้ำ รองเท้าแตะ
よ
ไฟฉายเทปอะไรอย่างงี้เนาะ
よくよく考えると欲しいのはこの辺だよね、でもね。なんか、
ทอยเล็ต
携帯トイレとかさ。
เอาไว้เข้าห้องน้ำ อะไรอย่างงี้เนาะ ซึ่งเซตหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ พันกว่าบาทนะคะ ทำไมอันนี้มีไม้แขวนเสื้อด้วย
結局なんだかんだ言ってこう、家にあるようなものをまとめただけっていうのも多いよね。まあ、いざという時にこれを持ってけばっていうとこなんだろうけど。
อันนี้คือที่คลุมรองเท้านะคะ ที่ไปสวนเนาะ ปัจจุบันคือใช้ถุง แล้วก็ติดเทปเอานะคะ เพราะว่าทรายดินมันเข้ารองเท้า แล้วมันเปื้อนถุงเท้ามันจะซักออกยากมากนะคะ นี่เขาก็มีขายเนาะ คือถ้าเป็นอันนี้ก็จะอยู่ที่ไม่มีซิปนะคะ ประมาณร้อยกว่าบาท อันนี้มีซิปนะคะ ก็ประมาณเกือบๆสามร้อย ตรงนี้ก็เอาไว้รัดตรงส้นข้างใต้รองเท้านะคะ ตรงนี้ก็จะคลุมขาเราขึ้นไป ทรายก็จะไม่สามารถเข้ารองเท้าเราได้นะคะ เมื่อกี้คุยกันว่า เอ๊ะ หรือเราจะซื้อใหม่ แต่ว่าคือถ้าเราซื้อรองเท้าใหม่นะคะ รองเท้าเก่าเราก็ไม่รู้จะไปทำอะไร นี่ไง พี่เอาไปไหนอะ พี่ อ๋อ เอาไว้เป่าลม อันนี้ไว้เป่าใบไม้นะคะ บ้านเราเป็นหินกรวด
で、これ。
มันก็จะกวาดใบไม้ค่อนข้างยาก
ラストオーダーはちじはんまでだね。うん。
อืม ตอนแรกเราจะไปกินอุด้งนะคะ เป็นร้านที่อร่อยของเมืองเลย แต่ว่ามันไม่ใช่วันที่ต้องหยุดนะ แต่ว่าเขาก็หยุด ก็เลยหามากินที่ร้านโซบะร้านนี้นะคะ ก็อร่อยเหมือนกัน คือตอนนี้รอเวลาที่เราก็ต้องไปฉีดวัคซีนนะคะ ตอนนี้หกโมง หกโมง ดูดิมืดแล้วอะ มืดตื่นเลยしかしメニューが一つ。โซบะไก่
อืม もっと聞きたいのにね。
อันนี้อิเซตันปะอิเซตันจิ๋วจิ๋วยังไม่เคยมาเลย
はーい。
อันนี้ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปฉีดวัคซีน ซึ่งเขาไม่ให้ถ่ายรูป
はいしゃーい。
บายบาย
すっす。すっす。すっす。
เสร็จแล้วนะคะ ก็ครั้งที่สองรู้สึกว่าจะเจ็บกว่าครั้งแรก คือครั้งแรกอะฉีดมาจนกลับบ้านอะถึงค่อยรู้สึกปวด แต่นี้คือแบบว่าพอฉีดปุ๊บแล้วก็ปวดเลย ฟืดร้าวทั้งแขน ประกอบกับข้อมือร้าวด้วยนะคะ เราก็คุยกันมืดๆแบบนี้ แล้วก็ สิบห้า นาทีนั่งอยู่ไม่เป็นอะไร แต่พอลุกเดินลงมารู้สึกว่ามันมึนๆเวียนๆนิดหน่อย ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ยังปกติอยู่ ดูอาการไปเรื่อยๆ ทีนี้จานที่ซื้อมา พอลอกไอ้ตัวนี้ออกนะคะ มันก็จะยังมีคราบสติกเกอร์อยู่ ที่เคยทำแล้วใช้ได้ก็คือ เอาน้ำยาล้างจานนะคะ ถู อันนี้คือถูน้ำยาล้างจานเวลาเราเห็นคราบ เนี่ยคือคือน้ำยาล้างจานนะ แล้วก็เราจะใช้ตัวแรปแปะไว้ ไว้แบบนี้ สักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาล้างออก อันนี้ก็คือซื้อตัวนี้มาค่ะ เป็นที่คีบ ขนาดกำลังดี มีหลายอันมาก มีหลายอันมากนะคะ อันนี้ซื้อจากไดโซ แต่ว่ามันไม่ดีตรงที่ หลุดแบบนี้นะคะ ก็จะมีคราบสกปรก แล้วก็ ส่วนใหญ่ที่จะให้ดูคือตรงปลายนะคะ มันจะนิ่ม เวลาคีบอ่ะ มันก็จะจับอะไรไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ มันแข็ง ก็น่าจะคีบอะไรได้ ถนัดกว่า อันนี้ซื้อแพงเหมือนกัน ก็นิ่มเหมือนกันนะคะ ก็จับอะไรไม่ค่อย อุ๊ย หายไปไหนอะ ปลายขาด แล้วก็นะคะ เดี๋ยวจะมาลองใช้ตัวนี้เลยนะคะ ที่ปอกกีวีนะคะ เพิ่ง ก็เรามีกีวีอยู่ในตู้เย็น เราจะดูนะคะว่ามันใช้ได้ผลขนาดไหน เพราะไม่ว่าจะเป็นที่ปอกเปลือกองุ่นนะคะ เราก็ซื้อมาแล้ว แล้วก็ใช้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ มีมีด แล้วก็มีคีบคว้านเนื้อออกมานะคะ เรามาดูกัน Made in Japan ด้วยนะ ใช้ได้เลย ใช้ได้เลยนะคะอันนี้ ปอกง่ายไม่ต้องมาแบบว่าค่อยๆปอกเปลือกนะคะ เมื่อกี้นะคะที่ปอกกีวีไปนะคะ ด้วยเจ้าตัวนี้นะคะ ก็คือ โอเคเลยนะคะ ไม่ต้องมาเสียเวลานั่งปอกเปลือกแล้วก็มาหั่นนะคะ ก็คือทิ่มไปแล้วหมุนทีเดียวก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ ดีมากๆนะอันนี้ อันนี้โอเค ก็จะกินกีวีได้บ่อยขึ้นนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะขี้เกียจปอกนิดนึงเนาะ อันนี้นะคะ ตัวที่เมื่อกี้ที่ทำจานไว้เนาะ ก็คือ อ่า ตัวซีลนะคะ ที่ติดบนสินค้าต่างๆนะคะ มันไม่ออกเนาะ ก็เอาน้ำยาล้างจานนะคะ ทาไว้แล้วก็แปะด้วยแรปไว้นะคะ อันนี้ทิ้งไว้ประมาณเกินครึ่งชั่วโมงแล้วเนาะ มาดูนะคะ มันก็จะ จะออกง่ายขึ้น อ่ะ นี่นะคะ เราก็ใช้ ฟองน้ำ ถูนะคะ ก็ออก เหลือคราบนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ออกเกลี้ยงกว่าใช้ มือลอกเนาะ นี่ค่ะ มีคนถามมานะคะว่าเก็บถุงมือยังไง จริงๆถุงมือเนี่ยเป็นอะไรที่เก็บค่อนข้างยากเพราะมันใช้บ่อยนะคะ แล้วพอใช้เสร็จอ่ะมันก็จะต้องตากให้แห้งก่อน กว่ามันจะแห้งนะคะ ก็ถึงเวลาที่จะต้องมาใช้อีกรอบหนึ่งแล้วเนาะ คือของนะคะมันจะมีตัวแขวน คืออันนี้มันแขวนได้ทั้ง คือมันจะเอาไว้เกี่ยวตรงนี้นะคะ จะมีสองแบบ อันนี้มีแบบว่าเป็นตะขอนะคะ เอาไว้เกี่ยวกับตัวตะแกรงคว่ำจานหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ กับอีกแบบหนึ่งก็คือจะมีตัวจุ๊บนะคะ ก็คือสามารถติดไว้ตรงตามขอบ ขอบอ่างขอบอะไรตรงนี้นะคะ เป็นตัวดูดเนาะ ก็ติดได้เลยนะคะ ก็คือเวลาใช้เสร็จ ก็จะ แขวน ตากไว้แบบนี้นะคะ อุ้ย นี่ประมาณนี้ มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอก แต่ว่ามันก็ดีกว่าวางพาดไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่บางทีก็จะวางพาดไว้เหมือนกัน ไม่ได้แขวนเก็บ ส่วนไอ้ตัวแกนนี้นะคะ ก็เวลาที่เราล้างขวดน้ำหรือว่าอะไรอย่างงี้ก็สามารถที่จะเสียบคว่ำตากขวดน้ำก่อนทิ้งได้ มาถึงในส่วนของอาการนะคะ หลังจากที่ฉีดวัคซีนไปแล้วนะคะ ประมาณ ประมาณ สองชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ คือยังไม่มีอาการบวม ไม่มีอาการอะไรนะคะ คือมันรู้สึกเจ็บมากกว่ารอบแรก คือไม่ได้เจ็บมันปวด เหมือนแบบมันปวดกล้ามเนื้อตอนแรกนะคะ ตอนนี้ก็ยังเฉยๆอยู่ ยังไม่ได้ ไม่ ไม่ได้อะไรมาก เดี๋ยวต้องดูละ ดูอาการนะคะ ในวันเช้าวันพรุ่งนี้ต่อไปเนาะ นี่นะคะ นี่ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามมาจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้อกด้วยค่ะ